ครับวันนี้ก็มาติดตามดูนะครับผม ต้นผักหวานนะครับ ที่เรานั้นได้ทดลองปลูกนะฮะที่ บริเวณต้นแคนะครับต้นดอกแคที่แม่กลองนะครับผม อ่าเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงครับนี่ฮะเห็นไหมครับผม นี่นะฮะแตก ยอดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าหนึ่งต้น สองต้นนะครับ สามต้นนะฮะ นี่ต้นที่สี่กำลังแตกยอดขึ้นมานะครับผม ผมลงเอาไว้ประมาณสี่เม็ดห้าเมล็ดนะฮะ โอ้โอเคครับ มีรุ้นครับมีรุ้นนะฮะ นี่คือการติดตามนะฮะเรามาติดตามดูนะครับผม นี่ครับผม อ่า ต้นผักหวานนะครับนี่ครับเขาก็ได้แตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็เห็นแล้วก็มีความหวังนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูพัฒนาการของเขาต่อนะครับว่า หลังจากนี้นะครับเขาจะเติบโต ยืนต้นนะฮะแล้วก็อยู่ได้นานขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับต้นผักหวาน